คนตายตายแล้ว
เดี๋ยว ขอสวัสดีประชาชนผู้สวมถุงทุกท่านเลยครับวันนี้เราอยู่กับเกม Lost.io เกมเราจะมาโชว์ความกากในตัวเองกัน เล่นเก็บเบลเก็บเบลโอ้เจอคนเทพแล้วต้องวิ่ง โอ้ยไอ้สัตว์ วิ่ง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 วนเป็นวงกลมหลอดหลอดแล้วตูวิ่งเดี๋ยวหยิบปืน ไม่มีปืนอ่ะ เอาปืนก่อนเก็บเก็บเก็บโอ้ย killer killer ครับโอ้ยไอ้สัตว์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 
อย่าให้กูเจอมึงนะ
เออไอ้แบงค์มึงอยู่เซิร์ฟไหนอ่ะอ๋อเซิร์ฟเดียวกับกูนี่หว่า เอ้ยมึงเห็นชื่อกูเปล่าเมื่อกี้อ๋อเนี่ย คนไทยทีมนะเออใครวะคนไทยทีมนะกูเจอคนไทยทีมนะ ฆ่าคนไทยอ่ะคนไทยกันเองเดี๋ยวเก็บเหรียญเก็บเหรียญจิ๊กจิ๊กจิ๊กโอ้เก็บได้ละ วิ่งดิครับรออะไร เก็บ RPG แป๊บ เก็บ เก็บ โอ้ยเหี้ยไอสัตว์อ้าวเหี้ยไอสัตว์กูคนไทยยิงกูอีกแล้วมึงไอสัตว์ มึงมาได้ไงวะเนี่ย โอ้โหไอเพื่อนเวรนี่ มึงนั่งอยู่ข้างกูมึงยังจะมาฆ่ากูอีก มาเราจะมาอัดกันวันนี้เราจะอัดกันแบบยาวๆไม่ตัดไม่ต่อไม่เหี้ยอะไรไม่ทำอะไรทั้งสิ้น เพลงก็ไม่ใส่หรือว่าใส่ดีวะไม่รู้ไม่ใส่ เดี๋ยวถ้าใส่ก็ค่อยใส่ โอ้ยิงอุ๊บเก็บโอ้โยนแม่งปังโอ้ตายโอ้เสร็จกูอ้าวเหี้ย เหี้ยไอ้มึง โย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  มามึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนปั๊บโอ้เหี้ยไม่โดน ใส่ลูกกระสุนยิง ปังโอ้ยไม่โดนอีกไอ้สัตว์ ไอ้ killer killer เอาเหี้ยยิง โอ้หลบกระสุนหลบกระสุนอย่างแจ็ค ตายยังวะยังไม่ตายโอเคเก็บเลือดเก็บเลือด ปิ้ว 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 ใส่ลูกกระสุนใส่ลูกกระสุนใส่ลูกกระสุนหลบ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 ลูกกระสุนแม่งเกมนี้แม่งโคตรเหี้ย เกมนี้แม่งสุดยอดหลบกระสุนได้ด้วยไอ้ห่ำอ๋อยิงผิดเล็งแล้วยิงปังโดนเล็งแล้วยิง ปิ้วโอ้เหี้ยไม่โดน ลูกกระสุนนะใส่ปัง ปัง แม่งเอ้ยใช้ไอ้เนี้ยยิง แค่ RPG ปึ๊บหลบ ซ้ายหลบขวา เล็งแล้วยิงปังปังโอ้เหี้ย ไอ้สัตว์อุ้ยหลบโอ้ยโดนอีก ว้ายอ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 เอาเหี้ยติดโอเค ใครวะเนี่ยไอพีเนี่ย ปังโอ้ยไม่โดน อู้คนไทยกูเจอมึงเนี่ยโอ้มึงตายมึงตายไอ้เบ้งอย่าแย่งเหรียญกูไอ้เบ้งไอ้สัตว์เอาเหรียญกูมึงไอ้สัตว์ ไอ้เบ้ง
อย่าให้กูเจอลูกซองกับ
มึงฆ่าเพื่อนในลงคอ
RPG นะเว้ย
มึงฆ่าเพื่อนในลงคอไอ้เด็กเวร ตายซะมึงตาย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 โหลด .io โหลดได้ใน Play Store แค่พิมพ์กูก็จะเจอเอง ขอบอกนะเด็กโง่ ขึ้นทางไงวะโอเคขึ้นได้แล้ว ไอ้แบงค์แม่งไอ้เหี้ยไอ้แบงค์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 อยู่ไหนไอ้แบงค์อยู่ไหนกูยิงมั่ว ป้องกันตัวเองไว้ก่อนโอ้โหหลบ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 โอ้หลบกระสุนได้ทุกนัด จุ๊บจุ๊บเก็บเก็บกองได้เก็บกอง
ไม่ใช่กูคนไทยกูคนตาย
เก็บกอง เก็บกองเก็บกอง โอ้วิ่ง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 โอ้เก็บเหรียญเก็บเหรียญ ขโมยจิ๊กตังคนอื่น Killer killer เร็วสิบนัด สองลูกซองลูกซองถือลูกซอง ปั๊บโอ้โหไม่โดนไม่โดนปั๊บโดนดิมึงโดน โดนดิมึงไอ้เหี้ยไม่โดนเลย อ้าว เหี้ยกูตาย เราก็มาโฆษณาเกมเกมนี้เป็นเกมที่สุดยอดมากสามารถหลบกระสุนได้ อ้างอิงความจริงไม่มี สาระ ก็ไม่มี สรุปคือไม่มีอะไรเลยโอเคเล่นหนุกๆความสนุกอยู่ที่ไหนแค่คุณได้เล่นคุณก็พอใจนะสัตว์ ขอบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่เยี่ยมมาก เป็นเกมที่แย่งชิงกระสุนปืน ดื้อไอ้สัตว์ ไอ้ซอไอ้ซอไอ้สัตว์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  ลูกกระสุนหมด ปึ๊บเก็บ ปึ๊บ
เอาเซิร์ฟดิ
โยน ตึ๊บโดนมึงไอ้สัตว์โยน ไม่โดนอ้าวมึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหนไอ้สัตว์มึงหนี โอ้มึงอย่ามาบังกูอีก วูวูวูเก็บ ปั๊บปั๊บปั๊บ จิกเหรียญจิกเหรียญมันคือการจิกเหรียญ <laughs> แม่งไร้สาระชิบหาย โยน มึงจะยิงกูเหรอมึงจะยิงกูเหรอ มึงจะยิงกูเหรอมึงจะยิงกูเหรอ อ่ะเหี้ยเด้งหลบกระสุนกูได้ ไอ้สัตว์ใจเย็นๆดิเหี้ยถือ killer มายิงกู ปังไอ้สัตว์มาวัดกันตรงนี้ปักตายมึงเป็นไงไอ้สัตว์ ต้องมาเจอคนบ้าอย่างกูแล้วมึงจะรู้สึก เอื้อไอสัตว์ <laughs> อะไรนะ ไอสัตว์เขียนมาตัวไอฮัมแม่งขึ้นอันดับ9เลยมึง หลบเวียนรอบต้นไม้สมอง จะมีใครมาเกลียดกูอีกเนี่ยไอสัตว์ โอ้ที่รัก โอ้ยโดนไปโดนแล้วนัดหนึ่ง ยิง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 อ๋อโดนไปแล้วนัดหนึ่ง เดี๋ยวไป โอ้โดนไป แม่งกว่าจะโดนทั้งนั้นอ้าวไอสัตว์บันไลแล้วไง วิ่งเก็บเวล โอ้ยหลบ RPG ได้ด้วยโคตรเท่ แต่กูไม่โคตรกาก ปิ้ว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  แน่นแน่นแน่น มาลุยกันหน่อยเด้อ เก็บ อุปกรณ์วางระเบิดก่อน กับดักกับดัก พร้อมแล้ว ยังไม่พร้อม เกียรติมาโตหายไปแล้ว มันชื่ออะไรบ้างครับนี้ มันจะเขียนมันเปลี่ยนชื่อเป็นยิงหาพ่อแม่งสมองเพื่อนกูไปไหนหมด เรามาเก็บปืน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  มาเก็บเวลตรงนี้เป็นจุดฟาร์มเวลอย่างดี เพื่อนก็ตีเรามาเก็บเวลนะ เกมนี้เก็บเวลเยอะๆเราก็ได้อันดับ เก็บ killer ไว้ด้วยเยอะๆไว้ เจอตังค์เว้ยเจอตังค์ เก็บตังค์เก็บตังค์ คนเริ่มเยอะแล้ว รถไอโอโอที่รักยิงแม่งไอ้สัส ตายบึงไอ้สัส เดินหาอุปกรณ์ทางการทหารแป๊บ
มึงเห็น RPG ไหม
มายิงหาพ่องกูเจอแล้วไอ้สัตว์โอ้ยไอ้สัตว์ killer เจาะหลังกูเลยมึง โอ้โหแม่งศิลปะ โอ้ยเหี้ย เกือบไปนะมึง เล่นผิดคนแล้วสัตว์ ปิ้ว หลบป้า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  ป้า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  ป้า เปลี่ยน เลือกปืนนี้แล้วกัน
นี่เลยถือว่าไม่นะ
มาเก็บเวลเก็บเวลเก็บเวล เก็บเวลเก็บเวลเก็บเวล พอครบ10 นาทีผมจะปิดคลิปนะครับ วันนี้เราก็ เหมือนเดิมโอเค ได้สาระ ไปวันๆไม่มีอะไรทำ บ้าหาร ขี้เกียจ ครบ10 นาทีแล้วหาคนฆ่าแป๊บ เจอแล้วเจอฆ่าออกซิดะแป๊บ
กูจนเงินกูเล่นแบบนี้เลย
เก็บเหรียญเก็บเหรียญ ยิง ยิง
อยู่มั่งหน่อยหน่อยพี่
เออ10 นาทีครึ่งแล้ว วางก่อนวางให้มั่ว โอ้ตายโอ้วอตไอสัตว์ใครโง่เหยียบกับดักกู โยนระเบิดทิ้งอ่ะโยนเข้าบ้าน ยิงยิงยิงปังตายโอ้โห อาศาสตร์ฆ่าโหด
โอ้ลืมนี่
โอ้ตายโอ้ตีรักก็ตายไอ้สัตว์ เก็บกล่องพยาบาลกล่องพยาบาล น้ำ
มวยตายเลยเว้ย
ดูใครฆ่าปะ ตายโว้ยไอสัตว์ฆ่าโหด แบบนี้ไอสัตว์มาอย่างหงลงอย่าง มังกรลากอนสเลเยอร์ นัสือลากูนีอ้าวเฮียตาย
มึงเอามุกมาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้กูเอามาจากไหนกูก็ไม่รู้กูนึกแล้วกูก็เล่น แล้วเราก็มาสุ่มตัวละครสุ่มตัวละครตังกูครบยังครบแล้วล่ะสุ่มตัวละครนินจาแอสซัสซินแล้วเราก็ขอปิดคลิปแต่หยุดคลิปแค่นี้อย่าลืมกด sub กดแนวกด ทุกอย่าง
ถ้ากูไม่
จบ
ถ้ากู